นายกเบรกเอกนิติหัวทิ่มกรณีที่ออกมาพูดว่าเตรียมที่จะขึ้น แวต ปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ที่ แปดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็หลังจากนั้นปี เจ็ดสาม ก็จะขึ้นเป็น สิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้เรียกว่าเป็นความเรียกว่าแผนระยะยาวของกระทรวงการคลังในการเพิ่มศักยภาพการจัดเก็บรายได้ของรัฐบาล ซึ่งวานนี้เอกนิตินิติทัณฑ์ประภาสรองนายกรัฐมนตรีและก็รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังออกมาเปิดเผย เพียงแต่เจ้าตัวเนี่ยเรียกว่าพูดเป็นแผนระยะยาวว่าถ้าเกิดรัฐบาลถ้าเกิดตัวประเทศไทยเศรษฐกิจฟื้นมีความพร้อมแผนระยะยาวของกระทรวงการคลังก็จะเรียกว่าจัดเก็บภาษีมูลค่าเพิ่มเนี่ยจาก เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เอ่อที่เก็บอยู่ในปัจจุบันนี้จะขึ้นเป็น แปดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ในปี เจ็ดหนึ่ง แล้วก็หลังจากนั้นก็จะขึ้นเป็น สิบเปอร์เซ็นต์ ในปี เจ็ดสาม แต่ว่าคุณเอกนิติเนี่ยก็บอกว่าก็ต้องดูว่าศักยภาพตอนนั้นเนี่ยเรียกว่าเศรษฐกิจของประเทศไทยฟื้นหรือไม่ ถ้าฟื้นก็สามารถทำได้ แต่ถ้ายังไม่ฟื้นเนี่ยเหมือนปีนี้หรือว่าปีหน้าเนี่ยก็ยังไม่สามารถที่จะเก็บได้ เพียงแต่ว่าการพูดเรื่องนี้เนี่ยก็ทำให้หลายคนเนี่ยตกใจ ทั้งๆที่ความจริงเนี่ยคุณเอกนิติก็บอกแล้วว่าเรื่องนี้เนี่ยเรียกว่าเป็นแผนระยะยาวเอ่อตามเรียกว่าโครงสร้างเอ่อการจัดเก็บรายได้ของกระทรวงการคลัง แต่ว่าเมื่อวานประเด็นดังกล่าวเนี่ยตัวอนุทินชาญวีรกูลออกมาเบรกแล้ว บอกว่าถ้าตัวเองยังอยู่ในกระบวนการจัดทำเรื่องภาษีเนี่ยจะไม่มีอย่างแน่นอน แล้วก็พูดเลยว่าปกติเนี่ยภาษีเนี่ยมันเก็บ สิบเปอร์เซ็นต์ แวต แต่ว่าทุกปีเนี่ยเราก็จะเรียกว่าออกกฎหมายเพื่อมาบังคับเรื่องของการจัดเก็บเนี่ยก็คือลดการจัดเก็บให้เหลือแค่ประมาณ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น เพื่อที่จะเรียกว่าทำให้คนไทยเนี่ยเรียกว่าลืมตาอ้าปากได้ โดยนายกรัฐมนตรีอนุทินก็ยืนยันว่าถ้าตัวเองยังอยู่มีอำนาจแล้วก็อยู่ในกระบวนการของการดำเนินการจัดเก็บรายได้เนี่ยจะไม่มีเรื่องนี้อย่างแน่นอน เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเรียกว่าจะต้องเรียกว่าจัดเก็บในระดับนี้ตลอดไป เพราะว่าเศรษฐกิจของไทยก็ยังไม่ดี เรื่องนี้ก็เรียกว่าเป็นเรื่องของการทำกฎหมายไม่อยากให้คนไทยตกใจ เพราะฉะนั้นไม่ต้องห่วง เรื่องนี้ไม่มีจัดเก็บแน่นอน นายกรัฐมนตรีอนุทินยืนยัน